ครับ วันนี้พา น้องซานตื่นแต่เช้า มาชมบรรยากาศนู่นกลางนาไปเลยงัวไป
ไป
<laughs> นกนกกระยางนะครับ บินแล้ว
อ๋อเป็นสิคะ
อ่าเป็นมันจะสีขาว
ไปดูลูกว่ากัน
ฮะ
ไปดูลูกว่า
ไป
ภาษากลางเขาเรียกอะไรนะ
ลูกว่า เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะพาน้องซานไปดู ลูกว่ากันนะครับ นี่เลยเมื่อก่อน เนี่ยป้าเล่นน้ำในคู่นี้
หืม
เนี่ยคู่นี้แล้วนี่เมื่อก่อนคู่นี้กว้างกว่านี้เลยก่อน
อ่ะนี่ก็ทมอ่ะ
เออ นี่มันเขบเลยไม่มีใครเล่น
เล่นไม่ได้
เออนัวกลางหน้านุบาลอยู่ฐานนู้นใช่ไหม
แต่ว่าไม่เคยถูกปิ้งเลย
ฮะ
แต่ว่าไม่เคยถูกปิ้งเลย
ริงเหรอ ไม่มี หาปลาเท่านี้ได้กัน
ปลาอะไร
ปลา
ช้อน
ปลาดุกปลาฉอนปลาหมอ
ห้าผือจับ
ฮะ
จับอ่ะ
จับเลย
ตอนไหนมันจีแหงกันเลย
ฮะ
ตอนไหนจีแหงกันเลย
ใช่ นี่แหละต้นรักต้นรักนี่ นานนักเลย
กี่ปีได้
งู
ตกใจหมด
งู งูตาย
หัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้งูได้เฮงเลย
เออเดือดเต็มดูเลย
เออเดินอะไรมั้ง ตกใจหมดเลย ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ฮะ งูงู
กำลังเพลินเลย
กำลังฟินเลย นี่นี่นี่ตอนดักตอนนี้นานนั่นแหละ
เหล่มันสองสามปีแต่มันนานมาก
อืม อืม อืม
เรื่องเกิดมาก็เห็นเลยตอนนั้น
ฮะ
ไม่เคยเกิดมาก็เห็นเลย
เออ
นู่นแหละตรงนู่นแหละ
ตอนนู้นก็เหมือน
ห่างกันเลย
นานกัน อืม โอเคเดี๋ยวฝากน้องสันไปเลย
ลูกว่า
ลูกว่า สมัย สมัยปลาเด็กๆดู อยู่บนต้นว่านี่หรอก อืมไปไปดูกัน
นี่มาช่วยกันอยู่เลย
ครับ นี่ดูดู เอามือลงไปเลย
ตัวเยอะเลยเลยงู
คือดู เดินดีๆระวังงูด้วย
งูเต็มเลย
ฮะ
เต็มเลย
อุ้ย
มีมาช่วยมาเนี่ยเก็บตัว
ไม่มี
เก็บใส่ปลานี่สีเลย
นิ้วดำเต็มต้นเลยตรงนั้น
งูมาช่วยเราเยอะนี่หมายไป
ลูกว่าว่าเราเอาไปกินเบื่อ
ฮะ
บวช
ใช่ไปกินตอนดู
ฮะ
กินตอนแกบวชดู
จำไม่ได้เลยว่าต้นไหนขี้โดกมั้ง อุ้ยน้องซานนี่ต้นนี้ ต้นนี้จะอร่อยมาก
ฮะ
นี่นี่นี่ เลยลูกดำเลยนี่เต็มต้นเลยนี่
เออ
อืม
โอ้โห นก
นกก็มี เต็มต้นเลยต้นนี้น้องท่าน
นี่ นี่ตำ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 ที่อย่างเขาดู
ระวังงูด้วย
มันเหี้ยวมากกว่า
ฮะ
มันเหี้ยว
อืมลูกว่าไหน่
นี
โอ้โหเม็ดเติบมากเลย นกก็เยอะครับอืม
เก็บสิครับรออะไรล่ะ
เออเก็บสิครับ นี่นี่นี่อยู่นี่ โอ้ยหลวงมาเลย
มันงอม
อืมเอา
โอ้โห สุดยอด
สุดยอดไหม เออ ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว ต้นว่าโบราณ
หวานมากเลย
นี่เลยนี่นี่นี่คู่นี้เห็นไหมนี่กว้างปะเนี่ยอะไรนี่
เออ เออ
เนี่ยมันจะกว้างปะเนี่ย อ่าจะกว้างปะเนี่ย
เมื่อก่อนเหรอ
ต่อแถวนี้จะมี
ที่ว่ามาเล่นน้ำเหรอ
ใช่ เนี่ยตรงนี้จะเล่นน้ำตลอด
เงี้ยวนี่เลยอยากเล่นน้ำ
ใช่ แถวนี้แหละจะเล่นน้ำเนี่ยแถวนี้มันจะกว้างเนี่ยแถวเนี้ยมันมันจะมีน้ำเออใช่ครับ
ที่ปลาโดดลงไปเลย
เนี่ยแล้วมันจะมีรู รูข้างข้างข้างคู่เนี่ยมันจะมีปลาฉอนอยู่อยู่
นั่นน่ะ
อ่าอ่าเป็นรูดังๆอาจจะหลวงไปมาก่อน
นี่อะไร
ฮะ
อะไร
อันนี้เขาดักปลา นี่นี่แถวเนี้ย มันมันจะลึกปะเนี่ยอะไร เนี่ย จะเล่นน้ำแล้วก็เนี่ยถ้าลูกว่า อ่าเจะไม่เลย
สวยมาก
ไอ้ ดูฝนเลยจะเล่นน้ำหาปลาเนี่ยนี่จะจะกันในปะเนี่ยวิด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 ปลาเลยวิดปลาวิดลูกคลักอ่า
นั่น อันนั้นไข่กัน
ใช่แล้วนี่วิดลูกคลัก อืม
ลูกคลักเกิดอะไรอ่ะ
ก็คือปลาน้ำเฮงพอน้ำเฮงมันจะมีปลา คลักไว้ ซึ่งเอาวิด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  ซึ่งทีนี้จะพอแห้งก็จับปลาทีนี้
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มาวิตานี่แหละเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวก็มาวิตานี่แหละ
ก็ก็ก็ป้องแล้วก็ต้องขั้นขึ้นมา
อืม
อ่าขั้นขึ้นมาแล้วก็วิดปลา อืมถึงก็พอดูดูนี่แหละดูนี่ดูแรงแต่ว่าเราจะจะห้าลูกว่ากัน ทางนู้นก็เยอะเลยก่อน ทางนู้นทางนู้นก็เยอะเลยกันอ่า แต่ตอนนี้ก็โอเคโอเคไหมลูกว่าไหน พอเราไปฟังหมาแต่เดียวผ่านไหมวันนี้
ผ่าน
ทริปวันหยุด สงกรานต์
เขาไปเล่นน้ำ
เราหา
ลูกว่า
<laughs> โอเค
มาดูต้นไม้ร้อยปี
ต้นอะไร
ไม่รู้จัก
เอา อันนี้เขาเรียกว่า ต้นรักครับต้นรัก เนี่ยตอนตอนตอนรักเนี่ยเหมือนกัน ตอนรักเนี่ยนานมากเลย
ตอนนี้ก็ตอนนวลในนั้นเหรอ
นานเหมือนกันช่วงช่วงช่วงตอนนี้เหมือนกันเลย
โอ้โหเลยรักอ่ะ
อืม
ไม่รู้ นกนก
สวยไหม
นกน่าจะยิบรู้ว่าอะไรก็มานะ
มามากินหนีอ่ะ
เหมือนกินนี้
เออ
นั่งได้เลย
เนี่ย ต้นรัก
นั่งได้สบายเลย
ฟินไหม
เห็น
เออ ฟินไหม
เป็น
เออ
ไม้เท้าเคย
ไม้เท้ากายสิทธิ์เอาถือไม้เท้าหน่อยดูสีท่านดูสี เออ <laughs> ท่านท่านฤาษีว่าไงบ้าง ฮะ
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
พูดอะไรไม่ออก
มันสวยเกิน
สวยเกิน อ๋อ ต้นรัก ร้อยปีอยู่กลางทุ่งนา
นี่ดักแด้ มีดักแด้ด้วย โอ้
อืม
เก็บ ไหนดักแด้ล่ะ นู่นดักแด้
อืม
แต่บนใต้กิ่ง
อืม แล้ว ไม่หล่นหมด
แตงโมแตงโมแตงโม
ไปไหนต่อครับ
ไปดูสวนแตงโม
ไหนอยู่ไหน
นู่นด้านหน้าเลย
อ๋อโอเค
เรามาดูกันนะว่าจะมีลูกไหม เจอแล้วลูกหนึ่ง น่อ
ฮะ
นู่น
นี่เยอะแยะ
ใช่ โอ้โหนี่ลูกใหญ่
ฮะอย่าเหยียบยันก็เลย
ลูกใหญ่
เออ โอ
ใหญ่มาก
้ ดูดูเหมือนไม่มีลูกเนาะ
ใช่
เออแต่พอเข้ามาใกล้ๆ
เยอะ
เยอะแยะ <laughs> นู่นเพียบเลย
นู่นตรงนี้ เยอะเต็ม
เออ ตรงนี้ก็มี อืม
ตรงนี้ก็เพียบ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้น
หึ
ลูกใหญ่ๆทั้งนั้น งามเลย
อืม เนาะ
นี่งามอ่ะ เลือก
นี่เนาะ
ใกล้สุกแล้วนี่
อืม นี่เต็มเลยนะกัน
นี่เขาไม่มีหญ้าสวยเลย
ครับ งูใหญ่อยู่
<laughs>
<laughs> ไม่เล็ก
ใหญ่มาก
เอา เหลามั้งเลย
ไม่รู้จะเล่าอะไรเลย
นิ้วจะเล่าไปเลย
เราไม่รู้สักประวัติมาจากไหน
ฮะ
ไม่รู้สักประวัติมาจากไหน แต่ แตงเยอะมาก
ดูไกลๆไม่เห็นนะว่ามีเนาะ
ดูจากตรงนู้นไม่เห็นเลย
เออแต่พอมาดูตรงนี้
เยอะ
เยอะเพียบ
ได้ ตัน สองตันยังสองตันนั้น
อืม
สองสามตันมี อืม แมลงไม่กินเลย
ไป ใกล้ถึงบ้านแล้ว
ได้แล้ว
โอเค ไปไหนต่อ
กลับบ้าน
ไหน
นู่นซอยพระไว้
ซอยปลาไว้เหรอเอาโอเคนะครับ เขากำลังให้ปุ๋ยทางใบนะครับแตงโม อืม แตงโมหน้าบ้าน เอานำไปน้องซันไปทางไหน ไหนเอาอะไรไป
ตามมาก่อนเราจะมาดูลูกหรีกัน
ฮะ
ลูกหรี
ลูกเหลวันไหนไปดูลูกเหล
วันนี้แหละ
อันนี้วันวันนี้ได้อะไร
ที่บ้าน วันนี้ได้
ลูกกัว
ว่า
เอาไปฝากใครนี่
กินเอง
ฮะ
กินเอง
กินเองเหรอ
ละมุด
ไหนละมุด นี่ต้นละมุดมะมุดเลยเนี่ย
มะมุดเหรอ
เออ
ทำไมก็เรียกว่ามะมุดตัว
อืม เออละมุดคือต้นนู่นละมุดต้นสวาดู
เอาเหรอ
เออ อืม
งามงามทั้งนั้น
นี่คือ this is a
มะม่วง มะม่วงหาวมะนาว
เออมะม่วงหาวมะนาวโห เป็นเต็มต้นไหม
เต็ม
อืม
เต็มทุกปี
เป็นทุกปีเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างน้องซันเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ทำน้ำ กินสดก็ได้ลูกแบบนี้กินได้แล้วก็มันจะมีอีกสีหนึ่ง
อืม
เป็นสีแบบนี้
อ่า สีแบบนี้รสชาติเป็นยังไง
จะเปรี้ยวๆอมหวาน
เปรี้ยวๆหวานหน่อย
อร่อย
อ่า
อันนี้แหละที่เขาจะเอาไปทำน้ำสีแบบนี้
อ่า แล้วต้องแย่งกับอะไรแย่งกับ
แย่งกับนกกาเหว่า
นกกาเหว่านกกาเหว่าชอบกินสีไหน
สีดำ
สีดำเนาะ
เพราะว่าสีนี้มันเคี้ยวไม่ออก
เออ อ๋อควันหักเหรอ
ฟันหัก
<laughs> อ๋อนี่ต้นอะไรเอ่ย
โอ้เออ
นี่เลยละมุดเมื่อกี้มะมุด
ใช่ ทั้งอันอันนี้ก็ต้องแย่งกับค้างคาว
เอาข้างคาวกินเลย
ค้างคาวกินแล้ว
สุก
แต่ด้านหน้ามันยังแต่ด้านด้านหลังยังกินได้อยู่
สุก เออ สุกแล้ว อันนี้คือละมุดร้อยปี ใช่ไหม เออละมุดร้อยปีต้นนี้ สุกแล้ว แย่งกับข้างคาวเนาะ อันนี้ต้นอะไร
มะขามป้อม
มะขามป้อม
แต่ยังไม่เป็นลูก
มีลูกมีลูกไหม
ไม่มี
เนี่ยเนี่ยต้นนี้ที่น้องซันเก็บมาเมื่อกี้ นี่มีด้วยที่บ้าน
อ๋อ
เออนั่นลูก ลูกนี้ อันนี้อ่าแต่นี่โตกว่า นี่นี่นี่เนี่ยลูกมัน อืม
ไปไกลเลย
อืม
เก็บไม่ได้
อืม นี่ต้นนี้
อร่อยมาก
ต้นเหรที่บ้านก็มี
เต็มเลย ดูสิ
อืม
สวยมากมาก พี่น้อง
อืมเอา โอเค เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้แนะนำต่อ
เดี๋ยว อ๋อ
ลุกแล้วไหม
สุกแล้ว
นี่แหละเป็นลุกแล้วเบอร์นี้
สุกหมดแล้ว
นี่
สวยเลย
เออกินได้เลย
ลูกกำลังดีเลย
เออ
อืมแบบนี้
ฮะ เขาแนะนำต้นไม้ เดี๋ยวก็เป็นยูทูบเบอร์
อืมหวาน
นี่คือต้นอะไร
นี่ได้ลูกว่าเขาเลยหมด
ต้นลูกเบรกครับ
เออเอาลูกว่าไปช่วยใช่เลย
ไหน
นี่
ลูกว่าอะไร
หาล้นบ้าตัวเดียว
ลูกว่าที่ไหน ไหน
ดังหน้าลูก
ไหนเป็นอะไรอ่ะ ลูกว่าเป็นโรค มีลูกอะไร
ปลาไหลควาย
ลูกพระไรควาย ลูกล็อกช้าง
เออล็อกช้าง
เออ ได้ยังหกสิบเจ็ดสิบวันนี้ นับตังค์ว่ะเริ่มจากห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบก็ถึงระยะนี้ว่าย้ายเลยเรียนกันทุกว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 ัน
เออ อ๋อ เดี๋ยวส่งคลิปไปใช่เลยแต่เจ็ดสิบเลยอะไรกว่าคือ
อีสอง
เราขึ้นเป็นรอยแล้วเนาะ
ฮะ
ขึ้นเป็นรอยลูก
จากนั้นอะไรกับนู้นก็จะไว้หลับแล้วอ่ะ
อืมเดี๋ยวเราเวลาคุณนี่ เอาโอเคบอกลา
บ๊ายบาย
เพื่อนๆหน่อยบอกลาเพื่อนๆหน่อยค่อยเจอ
มะยังไม่ตื่นนี่ไงมะมุด
ค่อยค่อยเจอกันคลิปหน้า
มะมุดมะมุดสุกแล้ว
ไม่ใช่ <laughs> ไอ้นั่นลูกมวงชั่นไอ้เบ้า
โอ้
อืม เอาโอเค
บ๊ายบาย